ไม่ไม่ไม่ได้ฝันอะไรเลยใช่ไหม
แฟนฝันแฟนฝันว่าเขาหาเลขเจ็ดศูนย์อยู่แต่มันไม่ได้พี่ชายเอาไปหมด
อื
นั่งกิน
เขา
ม
ข้าวอยู่เนาะ
ฝันพี่ชายเอาไปหมด
เดี๋ยวแล้ว
ข้าวเลย
พี่เอาไปแล้วผมจะได้อะไรเอางั้น
เหลือแต่ศูนย์เจ็ด เลยพี่ชายบอกมึงก็เอาศูนย์เจ็ดมามันก็เหลือแต่เจ็ดศูนย์ก็ศูนย์เจ็ด
คือมันเป็นสองอย่างเลยแทงของเขานะ
อ่า
เขาก็เลยดึงศูนย์เจ็ดอะคนขายหวยเขาดึงศูนย์เจ็ดมาให้สองใบ
แต่แล้ว แปดใบนะคือมันเรียง
อืม
ก็เลยไปเปลี่ยนกับพี่ชายใบหนึ่ง
เป็นตับเลยเจ็ดศูนย์ทั้งนั้น กูมาดูกูก็ชอบใจเจ็ดศูนย์กูก็ดึงออกหมดเลย
พี่ชายก็เอาเจ็ดศูนย์มาให้ฉันก็เอาศูนย์เจ็ดไปให้เขาแต่ว่าเราก็เอาอีใบผูกไว้
คราวนี้พอตอนนี้มันเดินเข้าไปในบ้าน
อ
ผมหาเจ็ดสิบอยู่
ืม
พี่ชาย
ฝันยังไงถึงเห็นเห็นเลขอ่ะ
ผมฝันว่าเขามาบอกว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อย่างนี้แหละความฝันก็คนแบบชอบละเมอชอบฝันไปเรื่อยเปื่อยไม่รู้ดวงมัน
อืม
แต่ก็แกก็ไม่มั่นใจ
มายังไงก็ไม่รู้
วันนี้ก็ถูกถูกถูก ถูกไอ้ไอ้ดินถูกอะไรก็ถูกอยู่
ฮะ หมายเลขตรงๆครับ งวด วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออก เก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ด ผู้มี พี่ชาย ที่คอยดูแล ให้ความช่วยเหลือมาตลอด ผลจาก เนี่ยดูรางวัลที่หนึ่งเป็นไง
ซื้อบ้านค่ะอยากมีบ้านเป็นของตัวตัวเองไม่ต้องไปเช่าเขาแล้วก็จ่ายหนี้สินที่เป็นหนี้เขาอะค่ะ
อ๋อยังมีหนี้สินอยู่
ใช่มีหนี้เยอะเลยค่ะ
มีสินเยอะแยะเลย
อื
ตอนนั้นทั้งหนี้นอกระบบหนี้ในระบบแล้วก็รถยนต์
มอืม นะ นอกจากใช้หนี้ ซื้อบ้านแล้วส่วนที่เหลือนี่จะ
ก็จะเก็บไว้เมื่อตอน
ก็จะเดินสายทำบุญสักหน่อย
แล้วก็จะเดิน
อืม
ทำบุญ
ทำบุญไป ของพ่อปู่ศรีสุโธนี่แหละจ้ะ
อืม ติปพี่ชายไหม
ให้ค่ะพี่ให้ล้านหนึ่ง
ให้ล้านหนึ่งครับ
ให้พี่ชายล้านหนึ่ง
โอ้
<laughs>
เยี่ยมครับ
ป้าก็มาด้วยดิ
อืม โอเค
เราจะไม่ลำบากนะ
อืม อืม
ก็คือผมก็ไม่ได้ต้องการอะไรสิ่งตอบแทนแทนน้อง
อืม
ก็เลี้ยงมาเป็นเดือนละ
อืม
เช้ามาก็มากินอยู่นี่ช่วยกันทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่เนี่ย
ครับ
แต่ผมก็ ฟังการให้มันว่ารถยนต์ออกไปเก็บของมันไม่คุ้ม
อืม
ก็เลยว่า ตังค์ก็ไม่มีกันนั่นแหละก็คือตอบพวกให้น้องเนี่ย
ครับ
เสร็จพอดี
อืม
ก็คือเริ่มจะออกเก็บของนั่นแหละ
อืม
มอไซค์ก็เซ็นเข้ามาเนี่ย
อืมอ๋อ
ก็เลยว่า
อื
พอจะเริ่ม
ม
เสร็จปั๊บก็กะว่าจะรุ่งขึ้นก็จะเริ่มออกหาของเก่าให้น้องออกหาของเก่า
อืมครับ อืม
โต
ศรีสุโธเนี่ย
ครับ
บ่อยไหม
ก็มาสองครั้งค่ะ
แทบ แทบทุกงวด
อ่า
ที่ที่ที่ฉันมานะก็คือขอขอเมื่อวันที่สาสามสิบครั้งหนึ่งแล้วก็ครั้งนี้ครั้งหนึ่ง สามสิบนั่นได้สามตัวหน้า
อืม อืม
แล้วก็แต่งวดงวดที่วันที่สิบหกนั่นไม่ได้ขอท่าน แต่แต่ก็นึกอยู่ในใจแต่ว่าถูกถูกสองตัวล่าง
อืม
แล้วก็มางวดนี้ก็ขอว่าขอให้ถูกให้มีโชคมีลาภลูกจะซื้ออาหารหวานข้าวมาถวาย แต่แล้วถ้าถูกมากลูกจะไปหาพ่อปู่ถึงที่ นู่นน่ะไอ้
คำชะโนด
คำชะโนด
อื
แต่พี่ตะไคร้ก็เอ่ยขึ้นมาว่าถูกรางวัลที่หนึ่งสักใบเนาะฉันก็บอกว่าไม่เอารางวัลที่หนึ่งกลัวไม่ได้ใช้
ม อืม
เอาแค่รางวัลที่สามที่สี่ก็พอว่างั้น
อืม
ก็เลยทำรถเสร็จก็ว่าจะออกไปเก็บขยะกันพี่ชายก็บอกเดี๋ยวก่อนฟังหวยก่อนเดี๋ยวให้ไปเผื่อเราจะถูกสองตัวมั่ง
อืม
พอลุ้นมาเราถูกแล้วสองตัวล่างพอรางวัลที่หนึ่งออกก็มาดูของเราว่าข้างหน้ามันตรงดูให้หน่อยซิข้างหลังมันเป็นไรข้างหลังเก้าหนึ่งสองเอ้ยเก้ากูก็มีแต่กลางกูไม่รู้ว่าของกูหนึ่งสองหรือสองหนึ่งว่างั้น
อืม
พี่ชายบอกเอาไม่ได้กูดูเองพี่ชายเอาไปตรวจที่โทรศัพท์ใช่มึงถูกรางวัลที่หนึ่ง
อืม อืม
มันก็หมดแรงหมดอะไรไปเลย